ประการต่อมาก็คือครูต้องมีความรู้จัก การใช้คำพูด นะใช้คำพูดก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคำพูดที่มีความไพเราะ ครับผมอะไรตลอดเวลาไม่เพราะว่าทหารเราก็จะมีความเข้มแข็งมีความ ดูมีความเป็นนักรบ มีความบังคับบัญชาอยู่แล้วแต่ว่าการเลือก ใช้คำพูดบางคำเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคำที่มีความหยาบคายถึงแม้จะเป็นคำพูดที่รุนแรงแต่ว่ามันเป็นการใช้คำพูดที่อยู่ในงานอยู่ในคำสั่ง ก็เข้าใจได้ แต่ถ้า มันไม่ได้อยู่ในงานไม่ได้อยู่ในคำสั่งไม่ได้อยู่ในหลักสูตรการฝึกเลย แต่เราไปใช้คำพูดที่มันรุนแรงคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่หยาบคาย ด้วยอารมณ์ล้วนๆนะนอกเหนือจากงานนอกเหนือจากการใช้จิตวิทยาเบื้องต้น เราไปใช้ อารมณ์ส่วนตัว นะกับผู้ที่มาฝึกกับเรา อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นการเลือกใช้คำพูด ที่อาจจะสร้างความ รู้สึกไม่ดีความรู้สึกแย่อาจจะสร้างบาดแผลในใจให้กับน้องๆทหารที่เข้ามาฝึกกับเราซึ่งเป็น ทหารใหม่ที่เข้ามาฝึกกับเราอันนี้ก็ต้องรู้จักการใช้คำพูด แล้วก็ต้องรู้จักการถ่ายทอด รู้จักการออกคำสั่ง สั่งเคลียร์ไหมสั่งชัดเจนไหมเขาปฏิบัติถูกต้องตามคำสั่งไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยทหารปฏิบัติไปแล้วเนี่ยคำสั่งมันไม่ชัดเจนมันไม่เคลียร์มันคลุมเครือเขาปฏิบัติผิดก็ไม่ใช่ความผิดของผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งแต่ว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดของเราก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจเขานะครับ